เสียงกระซิบจากจักรวาล คุณเคยได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาจากหัวใจของคุณบ้างไหม เสียงที่เรียกหาตัวตนอีกคนหนึ่งของคุณ คนที่หัวใจของเขาเป็นอิสระ คนที่ดวงตาเปล่งประกายด้วยความหวังและความรัก คนที่ก้าวย่างอย่างมั่นคงบนเส้นทางแห่งความฝัน คนที่ใช้ชีวิตอย่างเบิกบาน และเปี่ยมล้นด้วยความสงบสุขจากภายใน เราเชื่อว่าคุณเคย เพราะตัวตนของคนคนนั้นไม่ใช่แค่ในจินตนาการ ไม่ใช่แค่ภาพในห้วงฝัน แต่เขาและเธอมีอยู่จริง รอคอยคุณอยู่ในอีกฟากหนึ่งของมิติจักรวาล บนเส้นด้ายแห่งเวลาที่แตกต่างออกไป รอคอยวันที่คุณจะหันกลับมามอง และจดจำได้ว่าแท้จริงแล้ว คุณและเขาคือคนคนเดียวกัน ณที่แห่งนี้ที่ประตูสู่จิตจักรวาล เราจะเปิดเผยศาสตร์อันแสนทรงพลังและเป็นความลับ ที่จะเชื่อมโยงคุณเข้ากับความเป็นไปได้อันไม่มีที่สิ้นสุดนั้น ศาสตร์ที่เรียกว่า Quantum Jumping หรือการก้าวกระโดดทางควอนตัม มันคือการเดินทางของจิตสำนึกเพื่อไปพบเจอกับตัวตนที่ดีที่สุดของคุณ และนี่ไม่ใช่การเดินทางเพื่อไปทักทาย แต่คือการเดินทางเพื่อนำพาความรู้สึก ความเชื่อและคลื่นพลังงานนั้น กลับมาหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันกับตัวคุณในวินาทีนี้ เตรียมจิตของคุณให้พร้อม เพราะการเดินทางที่ทรงพลังที่สุดในชีวิตของคุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว Quantum Jumping คืออะไร ก่อนอื่นเราอยากให้คุณเข้าใจตรงกันก่อนว่า Quantum Jumping นั้นไม่ใช่การสลับร่างย้ายตัวตนเหมือนในภาพยนตร์ แต่มันคือการเดินทางที่ลึกซึ้งและละเอียดอ่อนกว่านั้นมาก มันคือการย้ายคลื่นความถี่ของจิตสำนึกให้ไปสั่นสะเทือนในระดับเดียวกับความปรารถนาอย่างแท้จริง ลองจินตนาการตามเราช้าๆ ว่าทุกการตัดสินใจในชีวิตของคุณ ตั้งแต่เรื่องที่เล็กที่สุดจนถึงเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ได้สร้างเส้นเวลาหรือจักรวาลคู่ขนานที่แยกตัวออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนกิ่งก้านของต้นไม้ที่แตกแขนงออกไปทุกทิศทาง ในจักรวาลหนึ่ง คุณอาจกำลังใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความกลัวและความเสียดาย แต่ในอีกจักรวาลหนึ่ง คุณคนเดียวกันนั้นกำลังใช้ชีวิตอย่างกล้าหาญและเปี่ยมด้วยความรัก ทุกความเป็นไปได้เหล่านั้นมีอยู่จริงและดำรงอยู่พร้อมกันในตอนนี้ Quantum Jumping คือกระบวนการที่เราใช้พลังอันไร้ขีดจำกัดของจิตและจินตนาการ เพื่อสร้างสะพานเชื่อมตัวเราในปัจจุบันไปยังเส้นเวลาที่เราเลือก เราไม่ได้เดินทางไปเพื่อยึดครองหรือขโมยชีวิตของเขา แต่เราเดินทางไปเพื่อรับรู้และดาวน์โหลดสิ่งที่ทรงพลังที่สุด นั่นคือความรู้สึกของคนคนนั้น เราไปเพื่อสัมผัสความเชื่อมั่นของเขา ความสงบภายในของเขา และคลื่นพลังงานแห่งความสำเร็จของเขา แล้วนำความรู้สึกทั้งหมดนั้นกลับมาเพื่อเป็นพิมพ์เขียวให้กับจิตใต้สำนึกของเราในการสร้างสรรค์ชีวิตในโลกใบนี้ขึ้นมาใหม่ มันคือการอนุญาตให้ตัวเองได้สัมผัสกับศักยภาพสูงสุดที่หลับไหลอยู่ภายในตัวคุณ และปลุกมันให้ตื่นขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ แนวคิดเบื้องหลังจากเสียงกระซิบของจักรวาลสู่พลังแห่งจิต แนวคิดอันแสนมหัศจรรย์นี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเสียงกระซิบของจักรวาลเอง ที่นักวิทยาศาสตร์ควอนตัมฟิสิกส์บางกลุ่มได้ยินและเรียกขานมันว่า ทฤษฎีพหุภพ หรือ Many Worlds Interpretation ทฤษฎีที่บอกว่าทุกความเป็นไปได้ไม่ได้สูญสลายไป แต่ล้วนก่อกำเนิดเป็นความจริงขึ้นมาในจักรวาลคู่ขนานของตัวมันเอง แต่ที่ประตูสู่จิตจักรวาลแห่งนี้ เราจะไม่ลงลึกไปในสมการที่ซับซ้อน เพราะหัวใจที่แท้จริงของมันไม่ได้อยู่ในตำรา แต่อยู่ในประสบการณ์ตรงของคุณ เราเพียงนำคอนเซปต์ที่ยิ่งใหญ่นี้มาเป็นกุญแจเพื่อไขเข้าไปสู่ห้องแห่งพลังจิตที่ถูกปิดตายมาเนิ่นนาน เพราะสิ่งที่วิทยาศาสตร์ยุคใหม่และปราชญ์โบราณต่างค้นพบตรงกันอย่างน่าอัศจรรย์ ก็คือ จิตของผู้สังเกตการณ์หรือจิตสำนึกของเรานี่เอง ที่มีผลโดยตรงต่อการก่อร่างสร้างตัวของความเป็นจริง ที่เราได้สัมผัส จักรวาลไม่ได้เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอก แต่คือภาพสะท้อนของสิ่งที่เกิดขึ้นภายในใจเรา ดังนั้นเมื่อเราเปลี่ยนมุมมองจากภายใน เมื่อเราเปลี่ยนคลื่นความถี่ของจิตสำนึก โลกภายนอกที่เรามองเห็นก็ไม่อาจเป็นเหมือนเดิมได้อีกต่อไป นี่ไม่ใช่เวทมนต์ แต่มันคือกฎพื้นฐานของจักรวาลที่รอให้เราหวนกลับไประลึกรู้และนำมาใช้อีกครั้ง มันทำงานอย่างไรในผืนผ้าใบแห่งจิตใจ หากเราจะถอดรหัสความลับนี้ในภาษาของจิตวิทยา Quantum Jumping ก็เปรียบเสมือนการที่เราได้เป็นจิตรกรเอก ผู้จรดปลายพู่กันลงบนผืนผ้าใบแห่งจิตใจของเราเอง มันทำงานผ่านกลไกอันแสนงดงามและทรงพลังสองประการที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคน กลไกแรกคือการปั้นแต่งเส้นทางแห่งดวงดาว หรือที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า neuroplasticity ทุกครั้งที่คุณรู้สึกอย่างลึกซึ้ง ทุกครั้งที่คุณสวมบทบาทเป็นตัวตนในเวอร์ชันใหม่นั้นอย่างสมจริง มันไม่ใช่แค่การคิดเล่นๆ แต่คุณกำลังสร้างเส้นทางแห่งแสง หรือร่องรอยของเส้นใยประสาทใหม่ๆ ขึ้นมาในสมอง ยิ่งคุณทำซ้ำ เส้นทางนั้นก็จะยิ่งชัดเจนและสว่างไสว จนกลายเป็นเส้นทางหลักที่จิตของคุณจะเลือกเดินโดยอัตโนมัติ กลไกที่สองคือ ดวงตาแห่งจักรวาลภายใน หรือที่เรียกว่า Reticular Activating System อาร์ เอ เอส สมองส่วนนี้เปรียบเสมือนผู้พิทักษ์ประตูที่คอยคัดกรองว่าสิ่งใดที่คุณจะได้พบเห็นในโลกกว้าง เมื่อคุณโปรแกรมจิตของคุณอย่างชัดเจนว่า ฉันคือผู้ที่เปี่ยมด้วยความรักและความสำเร็จ ดวงตาแห่งจักรวาลภายในของคุณจะถูกเปิดออก มันจะเริ่มมองหาและดึงดูดทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นโอกาส ผู้คนและหลักฐานทุกอย่างที่สอดคล้องกับภาพนั้นให้ปรากฏขึ้นตรงหน้าคุณ สิ่งที่คุณจะได้พบเจอหลังจากนี้จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกต่อไป แต่มันคือผลลัพธ์โดยตรงจากการที่คุณได้เลือกที่จะเป็นผู้สร้างสรรค์ความเป็นจริงของตัวเอง มันคือการทำงานที่สอดประสานกันอย่างลงตัว ระหว่างจิตของคุณและจักรวาลที่พร้อมจะขานรับเสมอ และบัดนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะหยุดการพูดคุยจากโลกภายนอก และเริ่มต้นการเดินทางที่แท้จริงสู่โลกภายใน เราขอเชิญคุณเดินทางไปพร้อมๆกับเรา หาที่ที่สงบสำหรับคุณในตอนนี้ นั่งในท่าที่ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายที่สุด จะเป็นบนเก้าอี้หรือบนพื้นก็ได้ ค่อยๆปิดเปลือกตาลงอย่างนุ่มนวล รับรู้ถึงลมหายใจที่เคลื่อนเข้าและเคลื่อนออก หายใจเข้าลึกๆนำพาความสงบเข้าสู่ทุกอนูในร่างกาย และหายใจออกยาวๆปลดปล่อยความกังวลและความเหนื่อยล้าให้ลอยหายไปกับลมหายใจ ไม่ต้องรีบร้อนแค่อยู่ตรงนี้กับความสงบในปัจจุบันขณะณใจกลางของความสงบนี้ขอให้คุณมองเห็นภาพของตัวตนในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดตัวตนที่จิตวิญญาณของคุณปรารถนาจะเป็น เขาหรือเธอกำลังทำอะไร เขามีรอยยิ้มแบบไหน สัมผัสถึงความรู้สึกที่แผ่ออกมาจากตัวเขา ความมั่นใจ ความรักที่ไร้เงื่อนไข ความสงบสุขที่แท้จริง ทำให้ภาพและความรู้สึกนี้ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้ บัดนี้ให้คุณจินตนาการว่าตรงหน้าคุณมีประตูบานหนึ่งปรากฏขึ้น ประตูนี้ไม่ได้ทำจากไม้หรือเหล็กแต่สร้างขึ้นจากแสงดาวระยิบระยับมันคือประตูที่เชื่อมต่อมิติที่จะนำพาคุณไปสู่เส้นเวลาของตัวตนคนนั้น สัมผัสถึงพลังงานอันอบอุ่นที่แผ่ออกมาจากประตูบานนั้น เมื่อคุณรู้สึกพร้อมแล้วให้ก้าวเดินอย่างช้าๆผ่านประตูแห่งแสงนั้นเข้าไป ในอีกฟากหนึ่งของประตู คุณจะเห็นตัวตนในเวอร์ชั่นนั้น ยืนรอต้อนรับคุณด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยความรัก เดินเข้าไปหาเขาและสวมกอดเขาอย่างแนบแน่น ในอ้อมกอดนี้ให้คุณรู้สึกถึงพลังงานทั้งหมดที่หลั่งไหลจากเขาเข้าสู่ตัวคุณ ความเชื่อมั่น ความกล้าหาญ ความสุข ทั้งหมดกำลังหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับคุณ ลองถามเขาในใจ มีสิ่งใดที่เธออยากจะบอกเราไหม แล้วเปิดใจรอรับฟังคำตอบที่จะดังขึ้นมาจากความเงียบภายใน บัดนี้ร่างของเขากับคุณได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวโดยสมบูรณ์ คุณคือเขาและเขาคือคุณ นำความรู้สึกทั้งหมดนี้ นำแสงสว่างนี้กลับมาด้วย ค่อยๆรับรู้ถึงร่างกายที่นั่งอยู่ตรงนี้อีกครั้ง รับรู้ถึงลมหายใจ และเมื่อคุณพร้อมให้ค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆ อ้อนรับตัวตนใหม่ของคุณสู่ความเป็นจริงในปัจจุบัน ใช้ชีวิตในฐานะตัวตนคนใหม่ การเดินทางที่เพิ่งจบลงไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่มันคือจุดเริ่มต้นที่แท้จริง มันคือการประกาศต่อจักรวาลว่า คุณได้เลือกเส้นทางใหม่แล้ว การจ้ำเป็นเพียงการเปิดประตู แต่สิ่งที่ทรงพลังกว่านั้น คือการเดินผ่านประตูนั้นไปในทุกๆวันของชีวิต หัวใจสำคัญของการบูรณาการพลังงานใหม่นี้ คือการใช้ชีวิตจากนี้ต่อไป ในฐานะของตัวตนคนใหม่ที่คุณเพิ่งไปพบเจอและหลอมรวมมา ทุกครั้งที่ชีวิตนำเสนอบททดสอบหรือทางแยกมาให้ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจ ให้หยุดและถามตัวเองด้วยคำถามที่ทรงพลังที่สุดว่า ตัวเราในเวอร์ชั่นนั้น เขาจะเลือกทำอะไรในสถานการณ์นี้ เขาจะคิดอย่างไร เขาจะรู้สึกอย่างไร แล้วจงเลือกที่จะตอบสนองจากพื้นที่แห่งความรักและความเชื่อมั่นนั้น ไม่ใช่จากพื้นที่ของความกลัวและความเคยชินแบบเดิมๆ ในทุกๆเช้าที่ลืมตาตื่น ก่อนที่เท้าจะแตะพื้น ให้ใช้เวลาเพียงหนึ่งนาที หายใจเข้าลึกๆ แล้วเรียกความรู้สึกของการเป็นคนคนนั้นกลับคืนมา สวมมันไว้ราวกับเป็นอาภรณ์ที่งดงามที่สุด แล้วเริ่มต้นวันใหม่ด้วยคลื่นพลังงานนั้น และที่สำคัญที่สุด จงเป็นนักสังเกตการณ์ที่มองหาปาฏิหาริย์ในชีวิตประจำวัน มองหาหลักฐานเล็กๆน้อยๆ ที่จักรวาลส่งมาเพื่อยืนยันว่าคุณกำลังอยู่ในเส้นเวลาที่ถูกต้องแล้ว อาจจะเป็นข้อความดีๆ ที่เห็นโดยบังเอิญ โอกาสใหม่ๆ ที่เข้ามาอย่างไม่คาดฝัน หรือรอยยิ้มจากคนแปลกหน้า ยิ่งคุณมองเห็นและขอบคุณ จักรวาลก็จะยิ่งส่งมาให้คุณมากขึ้น เพราะนั่นคือภาษาที่จักรวาลเข้าใจ กุญแจอยู่ในมือของคุณเสมอ ท้ายที่สุดแล้ว Quantum Jumping คือแผนที่ คือเข็มทิศ คือเครื่องมืออันศักดิ์สิทธิ์ที่จักรวาลมอบให้ เพื่อนำทางให้คุณได้กลับไปค้นพบขุมทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งซ่อนอยู่ภายในตัวคุณมาโดยตลอด ไม่ว่าคุณจะเรียกมันว่า โลกคู่ขนาน การโปรแกรมจิต หรือการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณที่สูงส่งกว่า หัวใจของมันยังคงเป็นหนึ่งเดียวกัน นั่นคือการอนุญาตให้ตัวเองได้เชื่อและรู้สึกถึงความเป็นไปได้ใหม่ๆ ที่เหนือกว่าข้อจำกัดเดิมๆ มันคือการระลึกให้ได้ว่า คุณได้ไม่ใช่เพียงแค่คลื่นลูกเล็กๆ ที่ถูกซัดสาดไปมาตามกระแสโลก แต่คุณคือมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ ที่มีพลังในการสร้างสรรค์คลื่นชีวิตของตัวเอง พลังในการรังสรรค์ชีวิตที่คุณฝันใฝ่ กุญแจที่จะไขประตูสู่ความเป็นจริงบานใหม่ ไม่เคยอยู่ที่ไหนไกล มันอยู่ในมือของคุณ ในหัวใจของคุณ และในจิตสำนึกของคุณในวินาทีนี้เสมอ เราขอส่งความรักและพลังใจให้กับการเดินทางของคุณ หากประสบการณ์ในวันนี้ได้จุดประกายบางอย่างในหัวใจ หรือคุณมีเรื่องราวที่อยากจะแบ่งปัน โปรดเขียนเล่าไว้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง เพื่อให้แสงสว่างของคุณได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับดวงวิญญาณดวงอื่นๆต่อไป และหากคุณปรารถนาที่จะร่วมเดินทางบนเส้นทางแห่งการตื่นรู้นี้ต่อไปด้วยกัน อย่าลืมกดติดตาม ช่องประตูสู่จิตจักรวาล และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่เราจะได้พบกันอีกในการเดินทางครั้งต่อไป ขอให้แสงสว่างจงนำทางคุณอยู่เสมอ